สวัสดีครับท่านผู้ชมมาเจอกับข่าว AV EP 2 กันนะครับ ก็เปลี่ยนฉากนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ดูเป็นคนดูหนังกันนะครับ ข่าววันนี้นะครับ ก็มาช้าหน่อยหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ มี2ข่าวนะครับท่านผู้ชมข่าวด่วนนะครับ ข่าวเด็ดสำหรับสัปดาห์นี้ก็คือทาง MediaTek นะครับได้เปิดตัวชิป Pentonic 2000 สำหรับสมาร์ททีวี 8K 120 Hz ถอดรหัส H266 ได้ในตัวนี้ผมเอาหัวข้อของบทความมาจากตัวของเพจบล็อกนันนะครับเพจบล็อกนัน ตรงนี้ทำไมถึงหยิบมาที่ว่าน่าสนใจเพราะอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ทีวีตอนนี้นะครับที่วางจำหน่ายกันอยู่นะครับและต่อไปก็จะเริ่มแพร่หลายมากันมากขึ้นก็คือตัวของ HDMI 2.1 นะครับที่จะรองรับตัวของ 4K 120 Hz และตัวของ 8K 60 Hz ซึ่ง HDMI 2.1 นี้สร้างมาเพื่อคอเกมเลยนะครับสร้างมาเพื่อคอเกมเพราะฟังก์ชันทั้งหลายที่ได้มาส่วนใหญ่จะมีประโยชน์กับคอเกมเพราะตัวของ 8K ตัวของ 4K ทับ120 ที่เรียกกันว่า HFR High Frame Rate นี่หาหนังน้อยมากนะครับที่จะมีถ่ายทำในตัวของ ความเร็ว frame rate ขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าในส่วนของเกมเนี่ยก็มีเยอะแยะแน่มากมายแน่นอนแต่ทีนี้เจ้าตัวนี้โอ้โหนะครับเขาบอกว่าทาง MediaTek เขาบอกว่าจะ เปิดตัวสินค้าที่จะใช้ชิปตัวนี้ของเขาในงาน CES 2022 ที่จะถึงในอีก เดือนกว่าๆนะครับก็คือในต้นมกรานะครับก็จะมีงาน CES 2022 นะครับก็จะมีการเปิดตัวสินค้า ที่ใช้ตัวของชิปตัวนี้ของเขานะมาดูความน่าสนใจของเขาเขาบอกว่า มันจะรองรับตัวของ 8K ทับ 120 Hz เข้าใจก่อนนะครับ 8K ของ HDMI 2.1 นะครับที่เป็นทั่วไปมันจะแค่ 60 Hz นะครับตัวนี้พุ่งไปถึงตัวของ 8K 120 Hz เลยนะครับแล้วก็สามารถดัน refresh rate ไปได้สูงสุดที่ 144 Hz นะครับก็สำหรับคอเกมเลยจริงๆนะครับแล้วก็จะมีส่วนของ สำหรับการเล่นเกมจะรองรับการแสดงผลแบบ Picture in Picture นะครับก็คือภาพซ้อนภาพและก็ Picture by Picture ภาพโดยภาพเพื่อให้จอ 8K คือจอ 8K เนี่ย มันจะ เหมาะนะครับกับขนาดจอที่มันขนาดใหญ่นะครับยิ่งใหญ่นะครับยิ่ง 8K จะดีเพราะว่าพอมันใหญ่ขึ้น เราจะกลายเป็นว่าสมมุติว่าเอาง่ายๆนะครับสมมุติว่าระยะนั่งเราอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ระยะทีวีเราอยู่ตรงนี้ถ้าตัวของ 4K นะครับเรา จะดูชัดถูกไหมครับเราจะดูสมมุติเราดูชัดแต่ถ้าเป็น 8K มันใหญ่ขึ้นนะครับคือ 8K มันชัดขึ้นเราสามารถเข้ามานั่งใกล้ขึ้นได้มากขึ้นนะครับแต่พอใกล้ขึ้นเนี่ย ครับเขาก็เรียกอะไรมันขนาดจอที่เหมาะมันก็ต้องยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่ขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่า ถ้ามันขนาด 8K ถ้าจอไม่ใหญ่นะครับก็คือมันก็เสียดายความเป็น 8K นะครับเพราะว่ายิ่งละเอียดสูงเราจะยิ่งนั่งใกล้ได้นะครับเพราะเรายิ่งนั่งใกล้จอยิ่งใหญ่นะก็จะยิ่งให้ความรู้สึกนะครับ ตื่นเต้นสนุกสนานเหมือนกับเราชมหนังใน ตัวของโรงหนังจริงๆนะครับเหมือนจอหนังที่เห็นอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า จอมันใหญ่แล้วนะครับเขาก็เลยให้ฟังก์ชันตัวนี้มาเรื่องของภาพซ้อนภาพนะครับ แล้วก็เรื่องของ codec นะครับที่ถอดรหัสได้นะครับ การถอดรหัสชิปวิดีโอตัวของไฟล์วิดีโอของเขานะครับ codec ที่เข้ามานะครับรองรับ HEVC VP9 AVS3 AV1 นะครับตัวใหม่แล้วก็ มีตัวใหม่ล่าสุดที่เขาเคลมนะครับคือตัวของ H266 นะครับ H266 นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับบอกว่ารองรับตัวของ Dolby Vision และก็ตัวของ Dolby Atmos ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผลิตโดยตัวผลิตแบบเทคโนโลยี 7 นาโนนะครับ แล้วก็ตัวของ TSMC เป็นผู้ผลิตนะครับและชิปตัวนี้จะมาพร้อม Wi-Fi 6E ด้วยนะครับก็คือ Wi-Fi ก็เร็วปรู๊ดเหมือนกันนะครับ แล้วก็หรือจะต่อ 5G ก็ได้ก็บอกมาอย่างนั้นนะครับทีนี้ถ้าให้ผมวิเคราะห์นะครับ ชิปตัวนี้ 8K 120 สำหรับทีวีผมมองว่า ตัวของแบรนด์อินเตอร์ทั้งหลายอย่างตัวของแบรนด์ทั้งทางฝั่งของญี่ปุ่น และก็ทางฝั่งของเกาหลี พวกนี้เขาจะมีชิปของเขาเองนะครับมีท่านไปดูแล้วกันเวลาเขา ทำ feature นะเขาก็จะบอกว่าชิปของเขาเป็นชิปอะไรนะครับทีนี้ถ้าเป็นชิป MediaTek เนี่ยที่พูดถึงเนี่ยที่ว่าเปิดตัวเนี่ยผมเข้าใจว่าจะใช้ในตัวของสินค้าที่เป็นทางฝั่งของจีนนะครับสินค้าจากจีนเนี่ยก็จะหันไปใช้ตัวของชิปตัวนี้นะครับแล้วก็ไปบวกกับตัวของ OS ของเขาแล้วแต่นะครับเขาจะใช้ OS ของเขาเองหรือจะใช้ตัวของ Android OS นะครับที่ส่วนใหญ่ก็จะทำกัน2แบบนะครับก็คือมี OS ของตัวเองแล้วก็เป็น Android OS นะครับนี่คือข่าวแรกนะครับที่เอามาฝากกันก็คือ ปลายปีหน้านะครับปี 2022 เราอาจจะได้เห็นตัวของทีวีจากจีนนะครับที่ run เคลมว่า run ได้ถึง 8K ทับ120 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมาะกับคอเกมนะครับบอกได้เลยเหมาะกับคอเกมนะครับ คอหนังนะครับไม่ต้องไปขนาดนั้นนะครับเราเน้นเรื่องของ physical ของจอให้มันเกรดดีก่อนนะครับเราก็จะได้คุณภาพสูงสุดนะครับ กับอีกข่าวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเอามาฝากกันก็คือตัวของ MediaTek เหมือนกันนะครับ ได้บอกว่าเขาได้ผลิตชิป Wi-Fi 7 ออกมาแล้วนะครับ Wi-Fi ปัจจุบันที่ใช้กันอยู่นะครับก็จะเป็น Wi-Fi 5 นะครับแล้วก็มา Wi-Fi 6 พัฒนามาเป็น Wi-Fi 6E นะครับแต่ทีนี้ Wi-Fi 7 นะครับมีชิปออกมาแล้วนะครับก็ว่าแรงกว่า Wi-Fi 6 ถึง 2.4 เท่านะครับเตรียมโชว์อุปกรณ์ในงาน CES 2022 นี้เหมือนกันนะครับเครื่องหมายก็ง่ายๆครับตัว Wi-Fi และมีเลข 7 ตามมานะครับเพราะฉะนั้น ตัวของ Wi-Fi ตัวนี้ก็เป็นน่าเป็นที่จับตาเหมือนกันนะครับว่า เขาบอกว่าอาจรองรับความเร็วได้สูงสุดมากกว่า 20 กิกะบิต per sec เลยทีเดียวนะครับ 20 กิกะบิต per sec นะครับ Wi-Fi 7 ตัวนี้ เหมาะกับการ stream เกมนะครับก็ความเร็วก็จะปุดๆเลยนะครับก็ เป็น ความคืบหน้าครับจากตัวของ MediaTek นะครับแถมข่าวอีกหนึ่งข่าวนะครับ สัปดาห์ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ ผมเจอแล้วก็พยายาม บอกข่าวมายังท่านผู้ชมนะครับในเรื่องของ ตัวของแอป HBO Go นะครับที่สามารถ หนังใหม่ๆนะครับผมย้ำนะครับ ผมลองเช็คดูหนังใหม่ๆของเขาทุกเรื่องแล้วก็แม้กระทั่งซีรีส์นะครับแม้กระทั่งซีรีส์ญี่ปุ่นจะมีเสียงภาษาอังกฤษให้เป็นตัวจะมีเสียง 5.1 ให้เป็นตัวเลือกให้ท่านแล้วนะครับคือท่านสามารถเลือกเสียงภาษาอังกฤษ 5.1 หรือเสียงต้นฉบับที่เป็น 5.1 ได้นะครับในตัวของอุปกรณ์หลักๆก็จะมีตัวของ กล่อง Android นะครับกล่อง Android ก็ที่ลองกันอยู่ก็ได้หมดนะครับนะมีบล็อกนะครับตัวของ Google TV นะครับตัวของ Nvidia Shield นะครับนี่ได้นะครับตัวของ Apple TV ก็ได้นะครับส่วน ผมเพิ่งลองนะครับในแอปบนทีวีนะครับแอป HBO Go ที่รันอยู่บนตัวของ Android TV อย่างของที่ผมลองตัวของ Sony X8500G พออัปเดตตัวของแอปนะครับ ท่านก็จะสามารถเลือกตัวของระบบเสียง 5.1 ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ เป็นสมาชิกของ HBO นะครับอัปเดตตัวมีอุปกรณ์เหล่านี้นะครับท่านอัปเดตตัวของแอปนะครับแล้วก็สามารถต่อระบบเสียงเป็น 5.1 ได้นะครับส่วนใครถ้ายังไม่สมัครนะครับก็รีบสมัครเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งมาบอกนะครับถ้าท่านใดที่ใช้ตัวของ เน็ตบ้าน 3BB นะครับไฟเบอร์ 3BB ที่ความเร็ว ที่ค่าใช้จ่ายรายเดือนตั้งต้นที่700 บาทขึ้นไปนะครับท่านสามารถกดรับตัวของการเป็นสมาชิก HBO Go ฟรีได้ 6 เดือนนะครับผ่านตัวของแอป 3BB นะครับตัวของ 3BB Member นะครับหรือทักไลน์ไปทางตัวของเพจของ 3BB ได้เหมือนกันนะครับตอนนี้โปรนี้เพิ่งออกนะครับเดี๋ยวมาอธิบายกันอีกครั้งหนึ่งครับก็นี่เป็นข่าวฝากดีๆนะครับที่นำมาให้ท่านได้รับรู้กันในวันนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับแล้วมาพบกันใหม่กับคลิปถัดไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ